มาต่อด้วยกิจกรรมที่สี่ กิจกรรมนี้เราพูดถึงเรื่องของเทคนิคการประสานงานกับหน่วยงานภายในและภายนอก ในเรื่องของการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสนะครับ การดำเนินการของกิจกรรมที่สี่นี้เราก็จะใช้วิธีการคล้ายๆกับกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ เช่นเราจะมีการศึกษาคลิปวิดีโอคร่าวๆแนะนำกิจกรรมจากวิทยากรก่อนนะครับ แล้วก็มีการนำผลการศึกษาปัญหาจากกิจกรรมที่สามนะครับ มาร่วมสรุปการรับการช่วยเหลือจากหน่วยงาน ภายในและภายนอกนะครับ ว่าโรงเรียนต่างๆต้องการความช่วยเหลือในเรื่องใดจากหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ แล้วเราก็ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายในภายนอกนั้นนะครับ อันนี้เป็นการปฏิบัติจริงนะครับ ร่วมกันนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มอภิปรายเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงผลการดำเนินการว่าเราได้ทำไปแล้วผลการดำเนินการเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งหน่วยงานที่ว่านะครับก็จะมี หน่วยงานภายในนะครับ อย่างเช่นครูด้วยกันนะครับ ที่พบปัญหาเด็กนะครับ อาจจะมีความเชี่ยวชาญต่างกันนะครับ เช่นคุณครูที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำชั้นไปพบ เด็กนักเรียนมีปัญหาในบางเรื่องนะครับ ก็จะส่งต่อให้กับครูที่เกี่ยวข้องดูแลต่อไปนะครับ เช่น ส่งให้ครูแนะแนวนะครับ ส่งต่อให้ครูพยาบาลครูประจำวิชานะครับ หรือฝ่ายปกครองนะครับ ช่วยดูแลเด็กคนนั้นต่อนะครับสำหรับการส่งต่อไปหน่วยงานภายนอกนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น ประเด็นสำคัญเนาะ เพราะว่าหน่วยงานภายนอกเนี่ยมี ความสำคัญเยอะมากนะครับ กับเรื่องของการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เนื่องจากว่าโรงเรียนไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้โดยตรงนะครับ ก็ต้องมีบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือมาจากข้างนอกเนี่ยมาช่วยนะครับ ก็จะเป็นการส่งต่อเด็กจากในโรงเรียนไปสู่หน่วยงานข้างนอกนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ ก็จะร่วมกันพิจารณาปัญหานะครับ แล้วก็ดูว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นกับปัญหานั้นคือหน่วยงานใดนะครับ เราก็จะส่งต่อเด็กหรือว่า ทำเรื่องถึงหน่วยงานนั้นเพื่อที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการประสานงานไปยังหน่วยงานภายในและภายนอกนะครับ ซึ่งรายละเอียดของการดำเนินการนะครับ เราคงจะได้คุยกันในระหว่างการเข้ากลุ่มจริงๆของพวกเรานะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องไปศึกษารายละเอียดนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในการดำเนินการกลุ่มครับ